สวัสดีครับวันนี้ ผมครูเล็กเด็กเกษตรนะครับขอมอบเพลงอีกเพลงหนึ่งครับซึ่งแต่งด้วยหัวใจนะครับตามรอยพระพุทธบาทควนปริงฟังนะครับ วันนี้สิบสามชีวิตรวมกันพิชิตควนปริงยิ่งใหญ่ แม้นจะเหน็ดจะเหนื่อยเพียงใด แม้นจะเหน็ดจะเหนื่อยเพียงใดก็เอาหัวใจให้เป็นเดิมพัน จากที่ราบสู่ภูเขาสูงทั้งปลักทั้งจูงด้วยใจมุ่งมั่นร่วมกันพิสูจน์สิ่งที่เราขวัญ ร่วมกันพิสูจน์สิ่งที่เราขวัญว่าสิ่งนั้นมันคือความจริง โดยการนำของอาจารย์ปรีชาร่วมกันค้นหาศรัทธาความจริง รอยพระพุทธบาทที่มีอยู่จริง รอยพระพุทธบาทที่มีอยู่จริงสวยงามทุกสิ่งที่ยอดภูผา สิ่งที่เห็นคงเป็นตำนานบอกลูกบอกหลานสารใจศรัทธา
เดินกันต่อไปครับเดินกันต่อไปตอนนี้เรามาถึงประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ
สิบสามชีวิตรวมพิชิตมา สิบสามชีวิตรวมพิชิตมาเป็นสิ่งล้ำค่า
แต่แรงเราหมดไปเก้าสิบแล้วนะครับ ตั้งยังสามสิบเลยแต่แรงหมดเก้าสิบแล้ว
นำพาเลื่อมใส บอกต่อไปถึงมวลชนทุกผู้ทุกคนที่ยังสงสัย
ถึงก๊อกเลยจากก๊อกซ่องแล้ว นะครับนี่คือธรรมชาติกับธรรมชาติของ
สวยงามชัดเจนกว่าใคร
เอ่อเถือกเข้า ตรวจกวนปลิงแถวนี้นะครับนะ
สวยงามชัดเจนกว่าใคร
ตรวจกวนปลิงนี่ก็มีความเป็นมาที่
รอยพระบาทยิ่งใหญ่อยู่ในควนปลิง
เอ่อหลากหลาย นะครับก็มีความศักดิ์สิทธิ์ มี
สารต่อ
ความชุ่มชื้นอยู่ตัวนี้ธรรมชาติ
อันพัฒนาด้วยใจศรัทธา
เยอะแยะมากมายนะครับนี่ทีมงานของเรา สิบสามคนนะครับนำโดยพระอาจารย์ปิชา
ศาสนานำพาทุกสิ่ง รวมกันสักการะบูชา
นะครับผู้ใหญ่พร ผู้ช่วยบัตร
รวมกันสักการะบูชา
ผีกาเซตก็นะครับเนาะ แล้วก็ตาเกี้ยงจำนานทาง
บำรุงพระศาสนามาที่ควนปริง
แล้วก็ลุงพัน ลุงพันนี่ถ้าละปัดยาครับแกมาเครื่องยากันนี่ก็พามาถึงเม็ดเปล่าแกนะครับได้เครื่องยารับแต่เดียว
บอกต่อไปถึงมวลชนทุกผู้ทุกคนที่ยังสงสัย
นะครับ ครับ
สวยงามชัดเจนกว่าใคร
อ่าผู้จัดการสหกรณ์รัตภูมินะครับคุณครู
สวยงามชัดเจนกว่าใคร
นะครับเยอะแยะมากมายหลายคนนะครับนะ
รอยพระพุทธบาทควนปริงยิ่งใหญ่งามสดใสอยู่ยอดควนปริง
เออน่าใจครับโดยเฉพาะพลัน พลันนี่ครับเพราะว่าแกนี่เคยไปอยู่วงโนล่ามาก่อนครับนะ
ร่วมสื่อสารงานพัฒนาด
ก็เลยเจอพลัน้
วยใจศรัทธาพระศาสนานำพาทุกสิ่ง
นะตาใจเลยครับผมกับครูเล็กเดินติดตามมาเป็น อนุเลขาเล็กๆของ
ร่วมสัก การะบูชา
ลูกปี
ร่วมสัก
ลูกปีจ้า
การะบูชา
ลูกปีจ้าให้มาเป็น
บำรุงพระศาสนามาที่ควนปลิง
เออ เป็นผู้ติดตามพระอาจารย์ด้วย ครับ
มาข้อฝากนอนที่วัดแคมไหมนะ วัดแคมภูเก็ตนะ ครับนี่มา ก็ไม่ใจให้แกนอนแกว่าแกก็นอนเมื่อคืน
สวัสดีครับวันนี้
ซึ่งก็ตกลงแกนอนแกแกก็เลือก
ผมครูเล็กเด็กเกษตรนะครับขอมอบเพลงอีกเพลงหนึ่งครับซึ่งแต่ง
แกไป
ด้วยหัวใจนะครับ
ตาตา
ตามรอยพระพุทธบาทควนปริงฟังนะครับ
ไปเล่นวัด
นะครับ นี่ครับพวกเราเดินทางมาถึง้แล้วทำพิธีเสร็จแล้วตอนนี้ก็เอ่อ
วันนี สิบสามชีวิต รวมกันพิชิต
ได้รวมรับประทานอาหารด้วยกันนะครับ
ควนปริงยิ่งใหญ่
ก็ สิ่งเราเกิดขึ้นนั้นไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องที่เรากำหนดขึ้นแต่มันเป็นตุก
แม้นจะเหน็ด จะเหนื่อยเพียงใด แม้นจะเหน็ด
ด้านบนมากำหนดมาเดี๋ยวเรามาปรับกันที่นี่
จะเหนื่อยเพียงใดก
เราเดินทางกันมานะครับนะ
็เอาหัวใจให้เป็นเดิมพัน
จากวัดป่าภูมิ จากโลวานจากเก้าจันนะครับ
จากที่ราบสู่ภูเขาสูงทั้งผลักทั้งจูงด้วยใจมุ่งมั่น
จากบ้านการเล่นเกียรติมานี้กับสิบสามคน วัดป่าภูมินะครับตกว่าสองจังหวัดมารวมกันตรงนี้เพื่อมา
ร่วมกันพิสูจน์สิ่งที่เราฝัน
มา เดินขึ้นมาระยะทางก็
ร่วมกันพิสูจน์สิ่งที่เราฝัน
ถ้าเป็นทางลาดผมก็คิดว่าไล่โลแก่สิบโลไปครับ
ว่าสิ่งนั้นมันคือความจริง
นะแต่นี่ทางยิงทางขึ้นขึ้นเนินลานี่ก็ยิงไกลไปเลย
โดยการนำของอาจารย์ปรีชา
ก็เรียกว่าหนึ่งกิโลแมวนะครับหนึ่งกิโลแมว <laughs> นะ
ร่วมกันค้นหาศรัทธาความจริง
ผมเต็มน้ำเป็นทางดา
รอยพระพุทธบา
ครับ
โอ้มาจากพิจิตร
ทที่มีอยู่
เออ
ที่กิโลกี่บาทเนี่ย
จริง รอย
อืม
ประมาณสองบาท
พระพุทธบาทที่มีอยู่จริง
<laughs>
ผมเคยนั่ง
สวยงามทุกสิ่งที่ยอด
นี่ตั้งก้าวไปนะครับ
ที่
ภูผา
ใจใจจ้างจดจ้าง
สิ่งที่เห็นคงเป็นตำนานบอกลูกบอกหลานสารใจศรัทธา
สารวัดปัก แต่ว่าทีเดียวนั่นที่ผมได้ยินมาใน
สิบสามชีวิตรวมพิชิตมาสิบสามชีวิตรวมพิชิตมาเป็นสิ่งล้ำค่านำพาเลื่อมใส บอกต่อไปถึงมวลชนทุกผู้ทุกคนที่ยังสงสัย สวยงามชัดเจนกว่าใคร สวยงามชัดเจนกว่าใครรอยพระบาทยิ่งใหญ่